พาไปดูคลิปนะครับ
ครับ
BYD Yangwang U เจ็ด
ครับ
โชว์ประสิทธิภาพของช่วงล่าง
ครับ
นะฮะ เอาปรมาจารย์กังฟูขึ้นไปยืนท่า เขาเรียกท่าอะไร squat jump ขาเดียว
อ่าแสดงกังฟูอ่ะว่างั้นดีกว่าเออกังฟูอ่ะ
แสดงกังฟูขาเดียวยืนขาเดียวอยู่บนหลังคารถ
นะครับ ครับ
วิ่งผ่านตัวหนอนประมาณ ห้าสิบ อัน ไม่หล่นไม่สะเทือน
ครับ
ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ สุดยอด
สุดยอดแล้วเนี่ยดูจากคลิปได้ครับว่า
น่าดูคลิปเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นเป็นงานอดิเรกของรถค่ายนี้นอกจากทำรถนะฮะคือเขาขยันทำคลิป
ตกลง ตกลงเราทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมใหม่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เราเรียกเขาว่ายันหว่าง
อ๋อเหตุเหตุเนี้ย
อ่า
เนื่องจากเนี่ยเราเรียกว่านี่เขาเรียกอ่าอะไรนะเสียงในฟิล์ม นี่นี่คือเราได้ฟังเสียงในฟิล์มจากหูของเราเอง
งานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมกับพี่เอเนี่ยได้ไปเจอคนจีนที่ทำแบรนด์นี้มาเลย
ครับ ครับ
เขาเรียกรถรุ่นยี่รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ว่า
ครับ
ยังว่างครับ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ยันหว่างอย่างที่เราต้องการหรือยันหวางยังหวางไม่ใช่
คือเขา
ยังว่างนะฮะ
ก็คือเขาว่างอยู่อ่ะ เข้าใจไหมพี่ เขายังว่างอยู่
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนผมถามพี่อะ
อ่า
ว่างไหม
ยังว่างอยู่อ่า
นั่นไงเห็นไหม <laughs> อย่างนี้เลย <laughs> เรียกให้ถูกนะ
อืม
นะฮะตัวนี้คือยังว่าง ยู เจ็ด ครับอ่านะฮะก็เป็นรถซีดาน
อ่าฮะ ซีดานซีดานซีดานหรูพรีเมียมซีดาน
ไฟฟ้า ครับผม นี่นะฮะโชว์
โชว์สมรรถนะจริงบอกว่ารถเนี่ยฮะถ้าเราดูจริงรถคันนี้มีเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังมากถึง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า
โอ้โหแรงนะ
แต่แต่ทั้งพูดทั้งหมดไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าคลิปนี้
ครับ
ว่ากันด้วยความนุ่มนวล
นี
เขาว่าด้วยช่วงล่างที่ติดมาเจ้ายังว่าง
่
ยู เจ็ดเนี่ยว่าเนี่ยผ่านลูกระนาดที่แบบโอ้โหคือถนนเส้นไหนดีกว่ามีลูกระนาดเยอะขนาดนี้
ฮะ ครับ อันนี้คือ set up ขึ้นมาเลยเป็นสนามทดสอบเลยนะฮะใส่ลูกระนาดเข้าไปห้าสิบอัน
วางเลยครับเต็มถนนขนาดนั้น
แล้วปรมาจารย์กังฟูคือใครรู้ไหมฮะ
ครับใครครับ
เหว่งฉุน
อืม
ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใคร
นี่อืออือนี่อือนี่ดูเหมือนดีนะ
แม่พูดพูดเหมือนรู้จักทำเสียงเออเหมือนรู้จักนะฮะเหว่งฉุน
อื ม เขาเรียกเขาเรียกเขาการแสดงไงพี่เออ
นะฮะ อ่าขึ้นไปยืนโชว์กังฟูขาเดียวอยู่บนหลังคารถแล้วก็วิ่งผ่านเลย
ครับ อ่ายืน เขาเรียก ยืนแล้วให้ชัดเจนว่ารถนี่มีความนุ่มเพราะถ้าขาเดียวเนี่ย
ใช่
การทิ้งน้ำหนักลงด้วยปรมาจารย์กังฟูเนี่ย
ฮ่าฮ่า
ถ้ารถมันสะเทือนเนี่ย
ครับ
ก็คงจะกลิ้ง
ถูก
หรือถ้าใช้พันสามร้อยแรงม้าออกตัวเนี่ย
โอ้
อาจารย์ก็คงจะลงไปท้ายรถ
อาจารย์เหม่งจุนอยู่นู่นไปแล้ว ถ้าเทคออกตัวด้วยมอเตอร์สี่ตัวนะฮะอาจารย์อยู่นู่นเลย
คือคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้บอกแล้วแรงม้าไม่เกี่ยวครับอันนี้ว่าด้วยความนุ่มนวล
ฮะ ครับผม
อ่าฮะแต่แต่คำถามที่พอหลังจากเราเห็นคลิปเนี้ยก็ทึ่งถึงความนุ่มนวลของเขา
คือรถมันอยู่อย่างนี้นิ่งๆเลยอันนี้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 
ครับ
body รถนะอันนี้ body รถแล้วล้อมันเป็นอย่างเงี้ยดึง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 
ครับ อ่าฮะ เขาเรียกว่า
ภาพแบบเนี้ย
ครับ
ผมจำได้นะติดตาเลยผมเคยเห็นนะเมื่อก่อนทางฝั่งเยอรมันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ชอบโชว์คลิปแบบนี้มาก
อืม
Mercedes-Benz
จริงจะบอก Mercedes-Benz ไม่ใช่ผมมาติดตามมากกว่า Mercedes-Benz
อะไรอ่ะพี่เคยเห็นของอะไร
ฝั่งญี่ปุ่นครับ Lexus
Lexus ใช่ไหมอ๋อ Lexus เขาก็จะโชว์ในลักษณะของเขาแต่ Mercedes-Benz ผมจำได้คลิปเก่าใครเคยไปดูมั่ง
ครับ
โชว์สมรรถนะของ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง C Class
อ่า อ่า
ไฟท้ายสามเหลี่ยม
ครับ
วิ่งอย่างนี้เลยวิ่งลุยที่ที่ขรุขระเลยแล้วล้ออยู่อย่างนี้แล้วรถนิ่งเลย
อ่า อ่า
พอเรามาซื้อ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง ขับในประเทศไทย
ครับ
ลองลงหลุมดูทำไมไม่เหมือนแบบที่เยอรมันมันทำวะ
จะเหมือนได้ไงครับคุณผู้ชม
<laughs> ทำไมรถมันอย่างนี้เลยล่ะ
คุณผู้ชมจะเหมือนได้ไงฮะ
มันไม่เห็นอยู่นิ่งๆแล้วล้อไปอย่างเดียวเลย
อ่ะเนี่ยดูนะพี่หลามทำมือให้ดู
เออ
รถไปอ่ะแล้วแล้วล้อมันเนี่ยพ
เออี่
หลามทำมือยังเร็วอย่างนี้
เออ
แล้วที่ไทยอ่ะพี่หลามขับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กคดค่อยๆลงค่อยๆลง
ไม่ใช่ผมรูดเลย
มัน มันก็ไม่ได้ความเร็วมันไม่ได้
เฮ้ยผมเห็นคลิปนั้นปุ๊บผมเจอเพื่อนผมมี
อ่า
ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่งผมบอกเฮ้ยขอรูดทีหนึ่ง
ครับ ครับ
รูดนี่โอ้โหอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เลยผมก็แบบเดี๋ยวหลุมหลุมประเทศไทยกับหลุมเยอรมันมันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ
ถามว่าตอนนี้เพื่อนคนนั้นยังคบอยู่ไหมฮะ
<laughs> นะฮะ
เพื่อน
เออเออมีหน้ามันหลังๆมันไม่ติดต่อมาเลยอ่ะตั้งแต่ขับรถมันแบบเนี้ย
หลัง หลังหลังจาก ยืมรถเขาไม่ขับอย่างนั้นแล้วเขายังคบอยู่ไหมฮะ
เออไม่น่าทำไมมันเมินเมินผมไป <laughs> ทำไมมันแบบทำท่าเหมือนโกรธก็ไม่รู้
อืม
นะ
นะแล้วก็ไปลองคนเล้าคนเราคือจริงๆจะบอกว่าเนี่ยพี่หลามเห็นฝั่งยุโรปผมไม่เห็นฝั่งญี่ปุ่น
อ่า
เล็กซัสนะตอนเปิดตัว แอล เอส สี่ร้อยอ่ะเขาโชว์เอาเอาแก้วน้ำมาวางบนเครื่องเลยแล้ววิ่งลุยอย่างเงี้ยว่าน้ำไม่กระชอกโหก
อ่า เอ้ย นี่มัน นี่มันทาคุมิชัด
เกือบจะเป็นทาคุมิแล้วถ้าเป็นน้ำเต้าหู้มานี่ใช่เลย
ๆ
อืมก็ก็นะฮะก็นะคือคือก็เนี่ยมาล่าสุด ยังว่างเนี่ย
นะฮะ
ออกกลัวออกเสียงผิด
มาอีกแล้วยังว่าง
ยังว่างยู เจ็ด เนี่ยก็ออกมาอีกแล้วครับซึ่ง ล่าสุดเนี่ยผมกำลังสงสัยว่าแบรนด์เนี้ย
ครับ
เขามีเวลานอกเหนือจากการสร้างรถนะฮะเพราะเขาก็จะมีอะไรแปลกๆมาเรื่อยๆ ครั้งแรกเราเห็นเขากลับรถโดยที่ไม่ต้องเลี้ยวพวงมาลัย
อ่า
ก็กลับมาแล้ว
ครับ
ล่าสุดนี่เร็วๆนี้เลยฮะนี่นี่ผู้โชคดีฮะ
ฮะ
การนำรถว่ายน้ำ
เออที่มอเตอร์โชว์ที่มอเตอร์โชว์
นะฮะนี่เดี๋ยวมีคลิปให้ดูเลยคนนี้
เฮ้ยคลิปคลิปเราขึ้นทันงานมอเตอร์โชว์ยังอยู่ป่ะ
ทาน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 
ไปได้นะ Impact Hall ห้า Impact Hall ห้า
อ่าเขามีถึงวันที่หกแล้วฮะ
เขาจะมี บี วาย ดี Labs
อ่า
บี วาย ดี Lab เนี่ยคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสระน้ำขนาดใหญ่เลยแล้วคุณไปลงชื่อต่อได้นะต่อคิวได้เขาจะมีรถแบบพาคุณลงไปจมลงไปในน้ำเลย
ครับ ครับ ใช่ครับตัว ยังว่างเนี่ย ยู
ฮะ U ยู
แปด ยูแปด
แปดนะยังว่าง
อืม
ยู แปด ขับลงไปในน้ำเลยน้ำลึกหนึ่งร้อยหกสิบเซน
ครับ
เรียกว่าถ้าคนไซส์ปกติก็มิดหัว
ครับ
นะฮะลงไปเนี่ยล้อลอยเลย
ครับ
แล้วก็วิ่งเป็นเรือเลย
ก็ก็น่าน่าจะเป็นครั้งแรกแหละ ที่เนรมิตฮอของคอจัดงานเนี่ย exhibition เนี่ย
อ่า
ทำสระว่ายน้ำจำลอง
ถูก
แล้วไม่ได้คนว่ายด้วยเอารถไปวิ่งเล่น
ลงทุนไหมเออรถลงไปจมน้ำเล่น
<laughs> ครั้งแรกของประเทศไทยใช้กล้าคำใช้คำนี้นะว่าการคือเราไม่ได้ใช้พื้นที่แบบเป็นสระเลยคืออันนี้คือจำลองสระ
โอ้โห ใช่ คือ
แล้วให้เห็นความลึกชัดเจน
ไม่ถ้าเป็นสระจริงๆจะลงไปยังไงแล้วจะขึ้นไปยังไง
ก็นั่นไงแล้วเดี๋ยวไม่แล้วเดี๋ยวอาจจะอาจจะบอกว่ารถอ่ะมันลงไปไม่ลึกจริงอันนี้เห็นเห็นนะน้ำเห็นเห็นใสๆเลย
<laughs> ขอบมันไม่ได้ อ่า สูงเลย
ใสๆเลยฮะมีมีแนวให้ดูน้ำระดับใต้น้ำด้วยนะ
ใช่
ว่าเนี่ยพอลุยแล้วเป็นอย่างไรแต่เขาก็บอกว่ารถเนี่ยคือจะบอกว่า
ใช่
รถเนี่ยสามารถทำได้ลุยน้ำได้
อ่า ครับผม
ลึกในเวลาไม่เกินสามสิบนาทีแต่เขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกเป็น
ครับ
ใช้ในยามสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าให้ซื้อเจ้ายังวัง ยู เอ เนี่ยไปไปลุยน้ำเล่นที่ที่หน้าบ้านมีคลองอยู่จะไว้ข้ามคลองทุกวัน
อ่าไม่ได้ ไม่ได้จะซื้อรถ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
จะซื้อรถไปทำเป็นเรือไม่ได้นะฮะเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน
ไม่อันนี้คือ กรณีแบบคุณเข้าป่าแล้วน้ำท่วมตัดอะไรแต่ดีนะเดี๋ยวซื้อไว้ใช้แถวนครนายกแถววังตะไคร้ชอบเวลาหน้าฝนจะชอบมีน้ำป่าไหลหลาก
ฮะ
เราเผื่อเข้าออกได้ฮะ
<laughs> ฮะ
พอลุยได้
นะฮะนี่แล้วประสบการณ์ผมนะนั่งอยู่ในรถนะ
ครับ ครับ
ลงไปเนี่ยคือเราไม่เคยขับรถลงน้ำอ่ะ
ครับ
พอน้ำมันท่วมฝากระโปรงรถปุ๊บนะในความรู้สึกผมตอนนั้นนะ
ครับ
ถ้าเป็นรถกูเองนะมึงเอ้ยบรรลัยเกิด
เออพี่ครับผมจะบอกว่าคงไม่มีใครหรอกครับอยากขับรถลงน้ำแล้วน้ำท่วมฝากระโปรงอย่างที่พี่พูดอะครับ
<laughs> ถูก
คือคือไม่ใช่พี่คนเดียวแล้วครับไม่มีใครอยากหรอกครับเพราะหมายความว่านั่นตังนะคือคือการขับรถลงไปอย่างนั้นนะ
ฮะ มัน
เว็บวิธีแรกผมบอกเลยครับว่า
ทิ้งอ่ะ
หมายความว่าตังตังไม่รู้เท่าไหร่มากน้อยแล้วแต่รถคุณแต่ตังฮะเสียแน่นอนหลังจากนั้น
ทิ้งอ่ะ <laughs> นะฮะมันทำให้เราเสียแวบไงแต่พอลงไปปุ๊บเฮ้ยมันวิ่งได้มันอยู่ในน้ำมันไปได้ด้วยมันเลี้ยวได้ด้วยมันกำหนดทิศทางได้ด้วย
ครับ อ่า คือคือที่ผมผมว่าก็อยู่ในในคลิปเดี๋ยวผู้ชมดูคลิปเดี๋ยวเปิดให้ดู
<laughs>
พี่หลามผมอยู่ในรถเนี่ยผมอะ อยู่ในข้างรถผมก็ถ่ายอยู่ริมสระริมสระถ่ายถ่ายคลิปให้เขา
นี่อ๋อเกาะขอบสระอยู่
ก็ขอบสระถ่ายดูก็ถ่ายถ่ายอยู่ให้เห็นเห็นชัดเลยว่าพี่หลามก็พยายามอยู่ในรถแล้วก็พยายามอ่า
เอ้ ย
วีล็อกตัวเองไว้ถ่ายตัวเองแล้วก็บอกไปผม
ถ่าย บันทึกเหตุการณ์
ผมอะเห็นจังหวะที่รถมันเลี้ยวอะ นั่งข้างหน้านั่งข้างหน้ามันเอียงแล้วแล้วน้ำกับขอบประตูอะมันห่างกันแค่นี้คุณผู้ชมแค่นี้ไม่ถึงไม่ถึงคืบ
มันเอียงมันเอียง กระจกหูช้างนี่จะจุ่มน้ำอยู่แล้ว
คือผมก็นั่งลุ้นเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
โอ้ แล้ว แล้วโคตรโบราณเลยเนาะเรียกกระจกหูช้างโอ้โหภาษาเรียกโคตรโบราณเลยกระจกหูช้าง
ภาษาไทยแท้ไทยแท้นี่นี่คนยุคเก่าอ่ะยุคเกินเลยเก้าสิบนี่น่าจะเจ็ดสิบน่ะ
ฮะ อ่ะมาเรามาดู ยู เจ็ด นี่กันบ้างนะฮะยังว่าง
ครับ
ยู เจ็ด ตัวนี้นะฮะความน่าทึ่งของมันคือมันเป็นรถที่แรงมาก
ครับ
หนึ่ง
แรงม้าเยอะมาก
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง แรงม้า
อ่า
ใช้มอเตอร์สี่ตัวเลยเป็น direct เลยนะครับ
ครับ
direct motor
มอมอเตอร์สี่ตัวแรงม้าเยอะ พี่ดูแรงบิดเขาก่อนฮะ
ฮะ
คือนี่แทบจะฉีกรถเลยนะแรงบิดขนาดนี้ถ้าพูดจริงๆอะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่นิวตันเมตร
อ่ะผมผมพูดผมพูดในมุมนี้ แรงบิดขนาดนี้โครงสร้างตัวรถต้องแข็งแรงมากนะพี่
อันนี้มันแรงบิดระดับเดียวกันกับพวกรถไอ้เขาเรียกอะไรนะรถรถที่แบบว่ารถแข่ง quarter mile ที่เป็นรถสร้างขึ้นมา
อ่าหน้ายาวหน้ายาวนะจริงๆจริงแรงบิดคันนี้ก็คือ
เออรถหน้ายาวเลยอะ
hypercar ครับ
โอ้โห
คือระดับระดับนี้นี่คือบุกติพวกชิลรอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แรงบิดขนาดนี้
ฮะ
ก็จะบอกว่าโครงสร้างตรงถังต้องแข็งแรงนะ เพราะว่า
ครับ
ด้วยแรงบิดขนาดนี้แล้วมอเตอร์ทั้งสี่หมายความมันสามารถจะแยกร่างกันได้อะถ้าถ้าการ
ใช่
push คันเร่งเต็มร้อยในทันทีทันใด
ครับผม
อ่า
โอ้โหถือว่าทำได้ดีมากและช่วงล่างก็สุดยอดเลย
ครับ
นะฮะก็เอ่อตัวนี้ถือว่าโชว์เทคโนโลยีของยังว่าง
โชว์ความนุ่มนวลช่วงล่างช่วงล่าง
ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะใครสนใจแวะบูธ บี วาย ดีที่
เดี๋ยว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 
งานมอเตอร์โชว์ มีอะไรอีก
คันนี้ไม่มีที่บูธ
ไม่มีไม่มี
เขามีนะคือคือลุยน้ำนะคือเจ้า ยู แปด ยู แปด
ไปดูได้ไปดูได้
นะฮะ ยู เจ็ด ไม่มีนะ อันนี้ ยู เจ็ด ดูในคลิปเอา
นี่เห็นไหมในใน Facebook ยังมีคนพิมพ์อยู่เลย บี วาย ดี ยันว่างเขาเรียกยังว่าง
ยังว่างอ่า
เฮ้อ